สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็พบกันอีกนะครับผม BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับมีข่าวนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบเช่นเคยนะครับก็คือเป็นข่าวที่มีการค้นพบเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ในรูปแบบที่ราคาสูงด้วยนะครับมีความต้องการของนักสะสมนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับว่าเป็นเหรียญจริงนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงมานะครับหรือว่าปลอมแปลงมานะครับซึ่งเหรียญนะครับที่มีการค้นพบเจอเนี่ยนะครับผม ทางร้านรับซื้อนะครับหรือว่านักสะสมเนี่ยนะครับเขาตั้งราคานะครับกันเป็นหมื่นๆเลยนะครับคือเหรียญสภาพสวยๆเนี่ยนะครับเป็นหมื่นๆเลยนะครับเหรียญที่ว่านี่คือนะครับล่าสุดนะครับมีการพบเจอในปีพ.ศ. 2555 นะครับในเหรียญชนิดเหรียญ2บาทนะครับ ซึ่งนะครับเหรียญ2บาทปี 2555 เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเหรียญสีทองนะครับก็คืออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเนื้อผสมอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเป็นสีทองเหลืองที่เราเรียกกันนะครับปี 2555 นะครับซึ่งมียอดการผลิตเนี่ยนะครับที่สูงมากนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองไปดูไปทวนกันดูนะครับอย่าคิดว่าปี 2555 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นนะครับก็คือยังไม่นิยมนะครับเพราะว่าผลิตเยอะนะครับแต่ว่านะครับเหรียญที่จะบอกนะครับก็คือมีความนิยมนะครับไปตรวจดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าพบเจอแบบนี้นะครับเขาตั้งราคากันเป็นหมื่นๆเลยนะครับเหรียญที่ว่านี้นะครับมีลักษณะแบบนี้นะครับผมคือถ้าเหรียญทั่วไปปกติทั่วไปนะครับเหรียญ2บาทปี 2555 นะครับทั่วไปเลยนะครับก็คือ ด้านหัวก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับด้านก้อยก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุภูเขาทองนะครับผม แต่ว่านะครับผมที่นะครับมีราคาเป็นหมื่นนี่ก็คือนะครับลองจับพลิกดูนะครับถ้าใครมีสะสมเยอะๆนะครับไม่ว่าปีไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าเนี่ยนะครับคือข่าวล่าสุดมีการพบเจอปีนี้เลยนะครับปี 2555 นะครับเราก็ไปเน้นดูปีพ.ศ. 2555 ก่อนนะครับว่านะครับมีเหรียญแบบนี้หรือเปล่านะครับก็คือ ด้านก้อย มี2ด้านนั่นเองนะครับไม่ว่าหน้าหลังนะครับเราพลิกยังไงนะครับก็มีด้านก้อย2ด้านนะครับ แบบนี้นะครับเจอแบบนี้นะครับผม ราคานะครับราคาซื้อเข้ากันเนี่ยนะครับผมนักสะสมหรือว่าร้านรับซื้อนะครับเขาซื้อนะครับในราคาเป็นหมื่นเลยนะครับในสภาพที่สวยนะครับผมหรือว่านะครับถ้าสวยไม่สวยยังไงถ้าพบเจอนะครับก็ส่งนะครับการประเมินนะครับส่งรูปให้ทางร้านรับซื้อนะครับหรือว่ามีนักสะสมที่ติดต่อนะครับหรือโพสต์ขายนะครับราคาจะ สูงมากนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับอย่านำไปใช้นะครับผมก็เก็บไว้นะครับส่งนะครับ ร้านรับซื้อนะครับราคาได้เยอะนะครับกว่าหน้าเหรียญเนี่ยนะครับหลายเท่าจริงๆนะครับผมจาก2บาทกลายเป็นหมื่นๆนะครับผมหรือว่านะครับเราพลิกมานะครับเจอเป็นแบบหัวทั้ง2ด้านก็ได้นะครับผมในปี 2555 เนี่ยนะครับคาดว่านะครับมีการพบเจอแบบนี้นะครับเพราะว่าเจอกันอยู่ในหลายปีพ.ศ.แล้วนะครับคาดว่ายังมีอีกนะครับยังมีการพบเจอน่าจะมีการพบเจอได้อีกนะครับเพราะว่า มีการพบเจอเรื่อยๆนะครับในหลายปีพศนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็คือปี 2555 นะครับมีการพบเจออีกแล้วนะครับผมในปี 2555 ในชนิดเหรียญ2บาทรัชกาลที่9นะครับลองไปตรวจสอบกันดูนะครับก็วันนี้นะครับ BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับก็นำเสนอข่าวสารนะครับอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆนะครับเพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆนะครับ FC นะครับหรือว่านักสะสมหรือว่านะครับนักหาเหรียญนะครับหรือว่าผู้ที่กำลังจะเริ่มเล่นเหรียญกระสาบนะครับหรือว่าแบงก์ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตข่าวสารให้นะครับหรือว่าเรื่องของราคานะครับหรือเหรียญรุ่นไหนนะครับที่มีนักสะสมต้องการนะครับก็ฝากกดติดตาม BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับโชคดีในการสะสมเหรียญนะครับสวัสดีครับผม